สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ของครูไอทุกคน วันนี้เรามาเรียนรู้วิชาภาษาไทย จากหนังสืออ่านภาษาพาที ในบทที่ สาม เรื่องครัวป่า ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง ไฟ แกะ งอ อย่าลืมนะคะ เวลาอ่านต้องเอามือชี้อ่านตามคำด้วย ย่าง สูง นึ่ง ทิ้ง ผัก นก บน โยน เมฆ ลอย ปลา หมา ผีเสื้อ มะเขือ มะขาม กิ่งไม้ จักจั่น กระต่าย กระบอก กระทง ใบตอง ใบตองตึง นักเรียนหลายคนสงสัยกันใช่ไหมคะ ว่าใบตองตึงคืออะไร วันนี้คุณครูไอซ์มีความหมายมาให้นักเรียนทราบค่ะ ใบตองตึงก็คือต้นตึง เป็นไม้ผลัดใบ ลำต้นตรง มีใบขนาดใหญ่ ลักษณะวงรีกว้างประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร เท่ากับหนึ่งไม้บรรทัดของนักเรียนเลยนะคะ ความยาวอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสี่สิบ เซนติเมตร ใบไม้ขนาดใหญ่นี้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากเลยค่ะ อย่างเช่น นำมาห่อกับข้าวด้วยใบตองตึง ค่ะ เรามาอ่านต่อกันนะคะ อย่าลืมเอามือชี้คำที่อ่านด้วยค่ะ เผา ใต้ ทั่ว ราว ยิ่ง หิว มิด บึง ซึ่ง ลึก หุง สุก กูบ แทบ แทน เอย พอก สั่ง นัด งง อบ เปิบ ท่วม พวก พืช พริก น้ำพริก เตรียม แปลก กลิ่น กลุ่ม กว้าง หนา ใหม่ หมก นานา ใบไผ่ สีขาว ชาวป่า ของใช้ ท้องฟ้า ได้ยิน โยกเยก ข้าวป่า ข้าวบ้าน ข้าวหลาม หม้อข้าว อาหาร ป่าโปร่ง เช้าตรู่ ดินเหนียว เห็ดหอม เดินทาง เนื้อเค็ม ชนิด เมล็ด ธรรมชาติ และสุดท้ายนี้ ครูไอซ์ขอขอบคุณเนื้อหาจากหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ